สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนก็หยุดอยู่บ้านอีกแล้วนะ คือช่วงนี้นะเขาให้หยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนาะ การหยุดอยู่บ้านเฉยๆนะคะ ก็ เป็นอะไรที่เครียดนะพอดูเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบเนาะเป็นการคลายเครียดด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่เดือนก็ไปได้เจ้าต้นนี้มา ยาวแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้พี่เดือนก็จะมาขยายพันธุ์เจ้าต้นนี้กันนะคะ วาสนาหรือว่าสายสะพายจอมพลหรือสายสะพายขุนนางอะไรตรงนี้พี่เดือนไม่แน่ใจนะว่าไอ้ชื่อตรงนี้มันชื่ออะไรกันแน่ จอมพลหรือว่าขุนนางนะ แต่ว่าเราก็จะเรียกกันในนามของวาสนาตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เดือนได้มาแบบนี้เนี่ย พี่เดือนจะมาขยายพันธุ์ มันกันนะคะคราวก่อนพี่เดือนใช้ส่วนยอดนี้นะ ใช้แค่ส่วนยอดที่มันแตกออกมาจากกิ่งพวกนี้นะพี่เดือนไปตัดมาแล้วก็มานั่น แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้หรือบางคนรู้บ้างนะคะ ก็คือว่าเจ้าต้นนี้สามารถขยายได้ทั้งต้นเลย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าพี่เดือนจะทำไง ก่อนอื่นนะคะ พี่เดือนได้มาต้นแบบนี้นะ พี่เดือนก็จะตัดใบที่แบบนี้นะคะ ตัดใบให้สั้นๆเลยนะ นี่ อันนี้ตอนพี่เดือนเอามานี่ก็พี่เดือนก็ตัดใบจากใบยาวๆนี้พี่เดือนก็ตัดให้สั้นๆอย่างนี้แล้วนะ เพื่อเป็นการสะดวกตอนที่พี่เดือนเอามา ทีนี้พี่เดือนก็จะตัดแบบนี้เลยนะ ตัดให้สั้นๆ ตัดให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ พอพี่เดือนตัด เกลี้ยงแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้พี่เดือนก็จะมานี่ค่ะแบบนี้นะ พี่เดือนก็จะมาตัดส่วนนี้นะ เราก็กะเอาเลยนะคะ ว่าจะเอาท่อนเล็กท่อนสั้นท่อนยาวแค่ไหน นี่พี่เดือนก็ตัดเลยนะ พอตัดปุ๊บเนี่ย ให้คนจำให้ดีนะคะ ข้างในหัวข้างในหางจำไว้ให้ดีนะ นี่อย่างนี้นะ ทางนี้ได้สังเกตง่ายๆ สังเกตจากร่องใบนะคะ เขาจะดันขึ้นนี่ เราก็ทาปูนใสนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ทาปูนใสนะ โอ้ไม่ใช่ปูนใส ปูนแดง <laughs> เพราะว่าไอการทำปูนใสก็เอาปูนแดงนี่แหละไปละลายน้ำเนาะพี่เดือนก็จะติดปากคำว่าปูนใส แต่จริงๆก็คือปูนกินหมากหรือว่าปูนแดงเนี่ยนะคะทาทั้งสองด้านเลยนี่ ทาทั้งสองด้านนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ นี่ทาเสร็จแล้ว ก็วางเรียงไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ หัวหาง เสร็จ เราก็ตัดท่อนต่อไป ตัดท่อนต่อไปนะ เขาจะแข็งหน่อยนะคะให้หากรรไกรคมๆหรือว่ามีดคมๆตัด พอได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ทาปูนใสเหมือนเดิมหรือว่าจะตัดให้หมดก่อนแล้วก็ทาก็ได้นะคะแต่ทีนี้อันนี้พี่เดือนกลัวแล้วพี่เดือนเดี๋ยวลืม พี่เดือนก็ทาเลยแต่ว่าส่วนนี้ไม่น่าลืมแล้วเนาะ เพราะว่าส่วนนี้มันมีใบติดด้วยมันก็ไม่น่าจะลืมแล้วว่าทางไหนหัวทางไหนหางนะ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยเราก็ทาเลยนิดนึงนะแล้วก็จำไว้ว่าอันไหนหัวอันไหนหางจำให้ดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดไปเอาหัวลงขึ้นนี่มันจะไม่ออกรากนะมันจะตายนะนี่เราก็ทำไปอย่างนี้ ตัดให้หมดเลยนะคะเท่าที่เราได้มา ตรงนี้เราก็แกะสักหน่อยนะคะแกะเปลือกเขาออกสักหน่อยนึง เพราะว่าตรงนี้เราจะเป็นส่วนที่ฝังลงไปในดิน นี่เราก็แกะออกสักหน่อยอย่างนี้นะคะแล้วก็ตัด เนี่ยค่ะแล้วก็ตัด นี่ท่านผู้ชมค่ะพี่เดือนก็ ตัดหมดแล้วนะตัดเสร็จแล้วทาปูนแดงทั้งสองข้างเลยนี่พอปูนเริ่มแห้งนะพี่เดือนก็จะทำการชำแล้วนะ ก็คือก่อนอื่น พี่เดือนก็ไปเอาดินมานะคะอันนี้ดินอันนี้พี่เดือนผสมนะคะมี อะไรนะขี้เถ้าแกลบขี้เถ้าดำนะคะแล้วก็มีแกลบหยาบแกลบดิบนะคะแกลบดิบแล้วก็ขี้เถ้าแกลบ ผสมกันนะคะแล้วก็มีดินปลูกต้นไม้ที่พี่เดือนซื้อมานี่แหละค่ะอีกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าส่วนหลักใหญ่ๆเลยขี้เถ้าดำนะคะเพราะว่ามันจะดินจะร่วนซุยนะคะ เสร็จแล้วพี่เดือนก็จะใช้เนี่ยปักลงไปเลย นี่ ปักลงไปลึกพอประมาณนะคะอย่างกิ่งขนาดนี้นะคะก็ปักลงไปให้ลึกสักขนาดนี้ เลยนะคะ นี่ หรือว่าถ้าใคร มีพื้นที่เยอะๆหรือว่ามีวัสดุในการปลูกในการชำเยอะๆเนี่ย จะทำแบบว่ากระถางหนึ่งก็กิ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็คือเขาก็จะสวยนะเวลาเขาแตกมาเราก็สามารถเอาออกไปตั้งโชว์อะไรได้เลยแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเราก็พอเขาแตกเนี่ยเราจะต้องอะไรล่ะเราจะต้อง ขยับอะนะเราต้องเอาเขาไปปลูกใหม่ นี่ พี่เดือนก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะ พยายาม ให้แบบ เว้นระยะเท่าๆกันห่างๆเท่าๆกันนะ นี่ เสร็จแล้วเห็นไหมคะแค่นี้เองค่ะ แล้วก็เราก็รดน้ำ นะคะพี่เดือนก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะ พี่เดือนก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลย แล้วอันนี้ก็คือเป็น วันที่พี่เดือนทำนะ พี่เดือนก็ติดไว้ข้างกระถางว่าพี่เดือนเริ่มชำวันไหน นี่ค่ะท่านผู้ชม วาสนาด่างที่พี่เดือนชำไว้ก่อนหน้านู้นนะ อันนี้พี่เดือนก็ชำไว้ที่ วันที่4เดือน5ปี64นะคะ วันนี้ก็วันที่4เดือน7ปี64 2เดือนพอดีเลยนะคะ เดือน4เดือน5เดือน6เดือน7 2เดือนพอดีเลย ก็จะได้ขนาดนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการปลูกกันนะคะนี่ เริ่มแตกใบแล้วนะ พอแตกใบพี่เดือนก็จะปลูกนะ แต่พี่เดือนขอบอกเลยว่าเขายังไม่มีรากออกมามากนะคะ ยังไม่มีรากเลยล่ะ แต่ว่าปลูกได้แล้วนะคะ แล้วเพราะว่าเขาเริ่มมีใบที่จะสังเคราะห์แสงแล้ว พี่เดือนก็เอาดินที่พี่เดือนหมักไว้เนาะ มีอันนี้มีขุยมะพร้าวนะคะ ที่พี่เดือนแช่น้ำไว้ เสร็จแล้วก็ขี้วัว แล้วก็ดินใบก้ามปูที่พี่เดือนชอบหมักไว้นะ นี่พี่เดือนดึงขึ้นมาแบบนี้เลยนะ มันยังไม่มีรากนะคะ แต่ว่าสดอยู่แล้วก็ปลูกได้แล้วด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็นี่ เห็นไหมคะ อันนี้ยังเพิ่งจะเริ่มแตกนะคะ นี่เริ่มแตกแต่ว่ายังไม่แตก แต่ว่าดินอันนี้มันก็เริ่มไม่มีสารอาหารแล้วนะ เพราะว่ามันมีแต่ แกลบดำกับ ขุยมะพร้าวอย่างเดียว นะคะ พี่เดือนก็จะเอามารวมกันดูนะคะ ว่าอย่าให้ นั่นนะ อย่าให้ตาเขาชนกันนะคะ ให้ตาเขาแยกๆกันรวมกันอย่างนี้นะคะนี่ แล้วพี่เดือนก็ตักลงไปตรงกลางนี้เลย ช่วงนี้เราก็จะยังไม่ให้เขาโดนแดดเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราเอาออกมาจากถุงที่เราหมักแล้ว ที่เราอบแล้วนะคะ วาสนาด่างเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะแตกช้านะคะ แตกช้ากว่าวาสนาสีเขียวๆธรรมดาธรรมดานะ เท่าที่พี่เดือนเคยชำๆมานะ รู้สึกว่าวาสนาด่างเนี่ยเขาจะแตกช้ากว่า พันธุ์สายพันธุ์อื่นเนาะกว่าพันธุ์ธรรมดา พี่เดือนก็แยกปลูก2ต้น2หน่อเนาะ นะคะ นี่อันนี้เขาเริ่มแตกรากหน่อยนึงแล้ว แตกรากนิดนึงแล้ว นี่นะคะ อันนี้ก็เริ่มแตกหน่อแต่ยังไม่แตกราก อันเขียวๆอ่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะแตกหน่อขึ้นมาช้ามากเลยนะคะ จะไม่เหมือนกับ ช่วงกลางๆเนาะที่มันเป็นสีน้ำตาลออกเขียวๆน้ำตาลอมเขียวเนี่ยจะแตกไวนะคะ พี่เดือนก็ดูไม่ให้ หน่อเขาชนกันนะ เสร็จแล้วก็พับนี่ แล้วก็ปักลงไป แค่นี้พี่เดือนก็จะได้ วาสนาด่าง2กระถาง เอาไว้โชว์แล้ว ตอนนี้ก็ตั้งโชว์ในร่มก่อนนะคะ อย่าออกแดดนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้วาสนาด่าง2กระถาง เสร็จแล้วเราก็รดน้ำ รดน้ำพอชุ่มๆเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปหาหินสวยๆเนาะ มาโรยๆกก แล้วก็สามารถตั้งโชว์ได้แล้วในบ้าน แค่นี้เองค่ะ เราก็มีวาสนาด่างสวยๆ เอามาตั้งโชว์กันนะคะ ถ้าไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ